สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะวันนี้เรามาติดตามโครงการเราชนะที่เป็นการแจกเงินเยียวยาวันนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ไม่มีมือถือนะคะกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนโครงการเราชนะผ่านธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยจะเริ่มวันที่เท่าไหร่และมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างมาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆทางด้านการเงินจากช่องของเราได้ทุกวันนะคะ รายงานข่าวล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือผ่านธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและธกสเริ่มวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่นี้ลุ้นรับบัตรสแกนใช้จ่ายและลุยออกมาตรการช่วยราชการรายได้ต่ำ นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองห้าหกสี่จะเปิดให้กลุ่มพิเศษที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแต่เข้าข่ายรับสิทธิ์โครงการเราชนะให้เข้ามาลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐซึ่งหลักๆจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสและธนาคารกรุงไทยโดยพร้อมกันนี้จะขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยให้เข้าไปดูแลเรื่องการลงทะเบียนกลุ่มนี้ด้วย โดยสำหรับหลักการใช้ของกลุ่มพิเศษนี้แนวทางจะเป็นเช่นเดียวกันกับทุกกลุ่มคือการใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐเช่นเราชนะร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าร่วมคนละครึ่งเป็นต้นซึ่งอาจจะพิจารณาแนวทางออกบัตรพิเศษมาให้นำไปสแกนใช้จ่ายเช่นเดียวกันกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยในรายละเอียดจะต้องไปหารือกับสถาบันการเงินอีกครั้งเนื่องจากยังมีขั้นตอนการออกบัตรด้วย โดยหลักการใช้เงินของกลุ่มนี้จะเหมือนกับทุกกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการเราชนะซึ่งไม่กังวลว่าประชาชนจะแห่มาที่สาขาแบงก์เนื่องจากในโครงการมีการแบ่งกลุ่มประชาชนชัดเจนแล้วที่เหลือไม่มีโทรศัพท์ก็จะน้อยลงส่วนแนวทางช่วยเหลือกลุ่มชายขอบที่มีรายได้น้อยก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้ง ในขณะที่นโยบายของนายกรัฐมนตรีให้พิจารณามาตรการช่วยเหลือข้าราชการเงินเดือนต่ำนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเป็นมาตรการซึ่งจะแยกออกจากโครงการเราชนะเนื่องจากมีกฎเกณฑ์การรับเงินเดือนแตกต่างกันแต่เป็นมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกัน และส่วนมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่วนหนึ่งก็อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วซึ่งได้เข้าร่วมโครงการเราชนะอัตโนมัติและนอกจากนี้กระทรวงแรงงานก็ได้เสนอครม.ให้ลดเงินนำส่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สองเดือนแล้ว และสำหรับการลงทะเบียนโครงการเราชนะนะคะ เรามาดูกันวิธีการลงทะเบียนเราชนะเพื่อรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท ซึ่งจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองห้าหกสี่ นี้ มาดูกันเลยขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะ รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม โดยภายหลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ผ่านโครงการเราชนะ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน โดยรัฐบาลจะสนับสนุนวงเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สอง เดือน โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะโครงการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียน และ สอง กลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตัง และ สาม กลุ่มผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน จะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการ โดยขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คือเข้าสู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สอง กดคำว่าลงทะเบียนใหม่ที่เป็นปุ่มสีแดง จากนั้นให้กรอกข้อมูล ซึ่งจะประกอบด้วยชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์ ข้อ สาม ใส่รหัส โอ ที พี ซึ่งจะส่งจากเบอร์โทรศัพท์ที่ใส่ในระบบ และข้อ สี่ ระบบจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป ซึ่งทั้งนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปค่ะ โดยสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะจะต้องมีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการเมือง พอศสองห้าสามห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ และในส่วนของประเด็นสำคัญที่หลายคนจับตามองนะคะ นั่นก็คือเกษตรกรสามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโครงการเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทได้หรือไม่โดยสำหรับการคัดเลือกผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะคำนึงจากความสามารถในการจ่ายค่าครองชีพ และการมีระบบคุ้มครองทางสังคมเป็นหลัก และการช่วยเหลือจะครอบคลุมประชาชนหลากหลายกลุ่มอาชีพ เช่นผู้ประกอบอาชีพอิสระ หาบเร่ แผงลอย รับจ้าง รวมไปถึงเกษตรกร หากมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขก็จะได้รับสิทธิ์เช่นกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากเกษตรกรเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทันที เช่นเดียวกับเกษตรกรที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ หากผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามคุณสมบัติจากฐานข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังทันที ซึ่งอย่างไรก็ตามหากเกษตรกรเป็นผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูล กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองห้าหกสี่ ค่ะ โดยหากผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามคุณสมบัติจากฐานข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ โดยเฉพาะข่าวสารทางด้านการเงินได้ที่ช่องของเราทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ